โอ้โปะดุกปะดุกปะดุกสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่การหาอยู่หากินตามภาษาคนบ้านเนาะบ้านนานะและเมื่อนี้ิปไปหาเนื้อเบ็ดขุดขี้กระเดินเชฟเบ็ดก่อน เสืเ้อเบ็ดมันไม่้เฮาสิเอาเอา,เอาขี้กระเดินเป็นเงยน,นะขุดอยู่เดือบานนี้แหละบานอนุสัญญาติมึงที่นี่แหละขี้กระเดินตัวนี้เป็นตัวน้นอยแต่ว่ามันยาบแต่ขี้กระเดินเซอร์เฮ็ดเงยเบ็ดนีน่มันน่ารน้อน เด็กม,มูลพุลป้อมนี่เบ็ดคอยมียู่ห้าสิบหลางจะคุดออกขี้กระเดินยู่ห้าสิบตัวนะตัวละหลางเลยได้คอยซื้อได้ เดินตัวน,น้อยๆน,นี่แต่ว่ามันยาบดีเด้ปลาตอดนี่น่านรอดนะขี้กระเดินหรือว่าเนื้อเบ็ดเท่าพร้อมบาทเนี่ยเท่าโคติกกระเดินได้ห้าชิบหกิบปลายโตเพราะว่าเบ็ดคอยกาห้าชิบหลังนะ ก็เฟ้อได้หกชิปเอาบานนี้สิเดียงเอาหน้าเพราะว่าเขาป่าเบ็ดอยู่หน้าแหละขุดทีกระเดินอยู่บ้านอยู่หน้าพัดอันที่ระเดินไม่มีลายขุดนานได้ก็เลยเอาไปขุดอยู่บ้านไปไปเอาเบ็ดอยู่หน้าบ้ดนเด็กหลานหลานสองคนกำลังยุบกำลังผูกคลอย ว่าเวลาตอนนี้ก็11โมงหรือว่า5โมงแรงนะพูดแล้วควายนะนี่อิ่มบ่มไปบ่เซ็ดเบ็ดเรียงควายนำเช็ดอลไรควายเจ้าตัวนี้กับตัวนั้น เชเบสเมื่อนี้เข้าจะไปกันสองคนไปกับหลานนะถือโคมไปเพราะว่ายันมันมันค้ำไดม้ดมหีงหงหุ้งทางมอือฮะโค้มเอาเยือนยาแล้วนี่โคมเบาย่งกงได้ได้เวลาไปเชเบสบาทนี่ได้มีเบสอยู่ห้าสิบหลางนะ 50ล right ่างเต็มๆเลยไปกับลานทราย2คนมื้อนี้นะสื้อแต่นี้พอดีมืดพอดีแล้วนะเพราะว่าอยู่โหยที่คอยซื้อสิไปเสื้อนี่มันมันมืนการเฮือนกนลงมัญญะได่เด้อไปไปลุยนําเดียวฮะพี่เลอห่างต่อเอ้าพี่เลออยู่คือกระแดงนี่บ่อือโอ้ตู โตหัวซื่อเลยทุกคนเลยโกโกโก้จับจดูอย่างหางโตเออหางเงือกตับเด็กเมย์มันเป็นเชี่ยวเนาะเมื่อเวทยนนิลานเข้ามาเลียควายันนี่แล้วมันตอดควาย,ยานะน,นี่พอดีจุดเดินนี่แฮมจัดการมันอีชีหามือเห็นอาหารดีแล้วอีประมาณห้าหกมือ้อเขาสิมานจุดเอา บางเธอก็ฉิจูดกางเวดเลยไนดะ้โตโหสือเล้ทุกคนนะเลยปะเสบสเห่าแบบนะนี้คังไหนก็ใส่คั้งไหนก็ะจะวะแขนห้ามไปได้นำโฮยังหลายเลยทุกคนเลยจากสีเสื่อได้จากบอ่อแล้วลงไปศึกษาเบื้องน้ำเดียวเไะตัวนี้เป็นหองอะเอาเริ่มเสือตัวนี้แล้วขี้กระเดินเท่ากา ตัวน้อยๆพอดีเลยนะขี้เดินนี้เปขี้กะเดินที่วันยาบเวลาเฮาเซอร์เบสนี่ป่าชี่ป่าเตลอดไม่ได้รอนไนีรอนไงน,นะพอดีเลย <c oughs> ตัวละหางน,นนะทุกคน,นเลยโอ้ยน้ำลายเฮาต้องซื้อสีเลือดเด่นกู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 ก ทำนี้เนะานะสอ,อเอนาะเผื่อน้ำเผื่อน้ำแหงเลยโอเคก็ชิเซื้เกา็ที่จะเดินไวห้าหลางห้าหลางก็ตึ้งห้าหลางเกาะตึงนะน้ำถือว่าน้ำยังลึกไหมอันนี้บ่อนมันตื้นอันนี้นะบ่อนมีบอ่บอนบอ่บอนบ่อนเลิกกับลึกเล็กกว่านี้ก็มีเซตโคมคอย เพลกเพล็กอึกโอ้์ตู้นะเสื้อตามนี้แหละในเรื่อกระยามันเจ้าไปทางตะฟังเนอะบาสิไปทางห้วยเสื่อได้บ่อบอลน้ำสิบมีเอาไปบ่เนาะ นี่เชิ่มีติดพระลานหินเชิดเนี้ยเอ้าเอาตามโน่นหินเนี่ยาาน,น,น้ำพัดไปแล้วก็ยากมั้ อนย่านน้ำน้เคิดมันย่านนำแห้งแหละมื่นเสา่ะมันเบ็ดเขื่อนกึงยิงคอยกระซือ,อมันริบๆไวคอยกระซือเลาะไปตามห้วยนี่คอยลอยไปทางทางน้ำเลยนะเบ็ดกายังประมาณเศร้าปลายหลังนะเบ็ดกาสีซือเลาะห้วยลงไปเลยเรดอันนี้มันกับมื่นเท่ามื่นเท่านะเอาขอเล็งรัดตาตอนไปอย่าเบ็ดตอนเสาเด้อทุกคนเด้อมื่นเสาไปรุ่นนั้นเดียวนะกาชีซือเบ็ดเลาะลงไปก่อน กถึงเวลาต่ดเสาถึงเวลาไปยามเบ็ดบานนี้เสือไว้เมื่อวานนี้พอดีแล้วกับพอดีชโลมมืดพอดีได้โต้ใต้โคบเมื่อบ้านไนละ้คืนนี้ฮะไปลุ้นน้ำกันว่ามันชีน้ำโทมเบ็ดบ่อรือบอเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกบ่ขึ้นเลยเมื่อคืนนี้ฮะจากน้ำพื้นทำเลยแหละไปลุ้นน้ำกันเยี่ยมมึงดูเบ็ดเาเห็นหุ่ดขันมัน ซ้ำซ้ำฮอเสื้อว่านนี่บอโอเคถือว่าน้ำไม่ได้โทมเม็ดอ่าเงปุ๊ดไปหลังถึงก่อนเอาไปหยั่แล้วเอาได้พลาดได้เลาล้ามนะเกือบตัวแบบนั้นชำเข็ดตึงยื่งหมูรู้แน่แลเลยนะเนออถืออะไรถือจ้ะป่าบ่ป่าป่าป่าเนาะนี่เอาถือคล้องตัว ดูตัเดาะบัวเป็นปะเพลย์เลยลุ้นน้ำเดียวอุ๊บฮู้ฮู้ฮู้ขอปะนึกวาโอ้โหโหโหปลาดุกโหโหปลาดุกปลาดุกนี่โอ้แม่เหลือเอื่อนเสื่ม ระวังที่สุดคือวันเงี้ยม,มันมันมีมันมีอาวุธนะอาวุธม,มันปักมือในอโก่ยิงเข้าไม่ได้มบนมือเลยแล้ว <c oughs> เาขี้กระเดินเฮ็ดเยอมันจะมีหฮว่ามันสีคือหลายสำเลยนะโอ้คือปลาน้อยตัวนึงอันนี้นี่น้อยกับยามันน้อยกับปลาโอ้ปลาขาวน้อยเลยทุกคนนะยหำน้ำนองน้ำขึ้นชํ่นี้ฝนตกวันนี้นะหวานเห่รัดป่านี้ได้เล เออเนาะป่านี่ปีป่าเาฝั่งซ่ายุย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 ลุบป,ปุ๊บมันจะไม่ได้กินแล้วถือแล้วช้อนถือแล้วฮะม,มีหัวปลาไปเลยนะหลังนี้ลุ้นเบื้องหลังนี้เหตุการณ์เป็นปติง่งนุ่มๆๆๆๆ โอ้โหปลาขาวปลาขาวเป็ดปลาขาวอีกแล้วทุกคนเอาดีจะได้ลูโอ้ นีมีหูว่าเป็นปาลาตัวเลยโอ้โห,โโหเป็นปลาเสริมโอ้โหปลาเสริมปลาเสริมนี่ได้ชีโตโแล้วโคกโคกโกโกเมือนๆมืโโอนเมนเหมืน,มน,มนเอา้เอาท้ว mình thau mình rút lông, tối nay mình sẽ thử. Khi đi đường này nó cho nó. Con bệt khi đi nữa, nữa. đường thì vào này, cái Nên một cái <laughs> บ่อน,นี่ลิปฮหูเลยได้บ่อนะมีถือหลงังอึ๊บ ล <laughs> อ,อยน้ำซสส้ำซเป็นี่เลยหลัลงนี่สมไว้จอยจิต <c oughs> ได้หน่อยได้หลายมีชีเียดได้ไหมน,นี่ปลาบ่อด,ดึงนี่ดิดแท่ปลาบ่อด,ดึงนี่กระลืบดบวถือหลงัง so lại pa mình dù năm lại hết, bờ năm lầy thưa, ừ nó, cứ ออคือเบาคันนี้มี่ถือเอา้ามันต้องมีถือนะีนาจากหลังจากเลยนะ ป่าอะไรป,ป่าไปเลยเด็ตัวนี้สงสัยตายอลไวมันฮองไม่อือมูจม่ปลากรดฮะมีแ่ปลากรดมีแม่ปลาเชืมม่อมอันนี้นอันนี้ก็ปลาเชื่อมขึ้เก้า <c oughs> <c oughs> นี่ปลาเสริมปลาเสริมโอ้ปลาเสริมหลายเนาะโวยนี่เนาะ

มันห้องไมอยู่อยู่น้ำเลยด้ก็เลยตายคลอคือเลิกเห็นบหกปลาเบ็ดก็มีได้หลายเบย็ห้าสิบหลางถือปลาอยู่ประมาณเจ็ดแปดตัวนะ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยมีปลาดุกปลาเสริมสำหรับอาหารเสาเมนี้ก็ได้เหลวไปได้หนิกระโดดเลอร์อะไรสองสี่หกแปดม่ป่าแปดตัว สรุปแล้วมันนี้ได้ป่าก้าวตูว่นะปาดุกแดมีปะดุกดมีป,ะ,มปะเสือมมีปลาขาวขอตัวนึงแต่ว่าตายเลยเอาถือว่าคุ้มค่าสำหรับคอยเลยเอาสำหรับอันวิดีโอนี้ก็ก็ชีได้ปิดคลิปไว้ชันี้ก่อนทุกคนเลยเอาไว้วิดีโอหน้าท่าอาจังมากพบกันใหม่อบเจอที่ติดตามนะทุกคนนะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะ ไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย